สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมีแบบข่าวด่วนมาแจ้งบอสนกพงศกรนะคะ เดือดมากตอนนี้
ค่ะ มีเรื่องเล่าอันใด
สดๆร้อนๆเลยนะคะ พี่น้อง
ค่ะ
ก็คือ กรณีนี้เป็นกรณีที่ว่า มีคนโทรมาปั่น
ค่ะ
ทางครอบครัวน้องอายเรื่องการเงินการทองนี่ล่ะก็อยากให้ฟังคลิปก่อนเนี่ยคลิปเฮาย่อๆมาให้เพิ่นเดือดอีหลีเพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดข่าวเลยคลิปนี้ข่อยเดือดแฮง
อืม แม่นค่ะ
เอาไปเฮ็ดข่าวเลย
อือเฮ็ดข่าวเลยแล้วว่ะ
โอ้
เดือด เอาไปเฮ็ดข่าวเลย ผมเดือดอีหลีเรื่องนี้บ่ได้อย่ามาแตะผมเรื่องนี้
นี่ค่ะ
อืม
คนที่มักโทรมาปั่นป่วนครอบครัวนำเงิน ว่า
อยากน้ำเงินน้ำทอง
ผมสิเอาเงินลูกผมสิบ่ให้ลูก
อืม
ผมสินั่นสินี่กับลูก ผมเอาเปรียบลูก
ค่ะ
จังสันจังสี่อาทิโทข่อยเกิดเป็นคนมากข่อยหาเงินใส่เองเด้อข่อยสิบอกให้เงินพ่อเงินแม่ข่อยหาให้เบิด
อืม อืม
ค่ะ
เวลาให้เงินน้องอายต้องให้เป็นเงินสดเท่านั้นนะอย่าโอนนะอย่าโอนนะ
บ่ให้เพิ่นโอนย้านบอสนกเอา
สิแตกแดกปอดอีหยังให้โอนหลายเท่าใดลูกข่อยยังมีแล้วข่อยสิบอกให้
โอ๊ยเรื่องของเรื่องน่ะ อืม
ค่ะ
ข่อยเก็บให้ซื่อๆอย่ามาเสนอจิตอย่ามาคิดว่าผมจะเป็น
เดี๋ยวเราฟังบอสโนดบอกไปก่อนค่ะ
เออ
จังสันจังสี่
อืม
อืมอย่ามาเสนอจิต
แม่นค่ะ
สาวเนยนี่ย่อมาให้แหละคลิปเก่านาทีเพิ่นออกมาเว้าในสามสิบแปดวินี่
บ่ว่า บ่แม่นไผไผก็เดือดสาวเนย
เดือด
เดือดคักๆแน่ๆพี่น้องบอสนกพงศกรเพิ่นบ่เคยเอาเปรียบไผเพิ่นเป็นผู้ให้มาตลอด
ค่ะ แม่น
แล้วอยู่ๆค่ะก็มี เอฟ ซี เอิ้นว่า เอฟ ซี อะอยู่บ่สาวเนยก็คือศูนย์แท้
เอฟ ซี บางรายซะเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่า
บางรายคนที่ไม่
เออ
บ่หวังดีให้วางซั่นซะ
ก็คือ
คอยโทรมาป่วน
แม่น
โทรมาจิกอยู่หั่นล่ะว่าบอสนกเป็นคนจังซั่นจังซี่สิใช้เงินลูกอยากเอาเงินน้องอาอายอ่า
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปเพิ่นเอาลงทางเพจนกพงศกรนะคะ เพิ่นออกมาที่แรกเพิ่นสิออกมาโพสต์บัดนี้เพิ่นว่าข่อยอัดเป็นวิดีโอดีกว่าเพราะว่าข่อยสูนอีหลีมันจั่งได้อรรถรสเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะเพิ่นอัดคลิประยะเวลาเก้านาทีค่ะ
ค่ะ
เนื้อหาย่อๆนะคะ บางแบบ เอาเอาแตะหมองที่มันเป็นตอนเนาะ
ค่ะ
ก็คือมีคนบอกว่าแบบ บอสนกพงศกร
อืม
เอาเงินที่ เอฟ ซี ให้น้องอาอายน่ะเก็บไว้นำเจ้าของ
อา
เพิ่นบอกว่าโอนมาส่ำใดเพิ่นจดไว้หมดเก็บไว้หมดบ่เชื่อไปแบบดิดแบบรายการได้เลยจั่งซี้
ค่ะ
ก็คือ เอฟ ซี จะว่าแบบนี้ เกิดมาเป็นคนหาเงินใช้เองบ่เคยขอเงินพ่อเงินแม่จักเทื่อ
ค่ะ
สำหรับพงศกรเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
แล้วเวลาให้อาอายอย่าให้โอนที่เราฟังคลิปว่าหั้นแหม
ค่ะค่ะแม่น
อย่าโอนให้พะนะ
ก็คือบ่เกิดบ่ไว้ใจเพิ่นนั่นล่ะสรุปแล้วสาวเนยค่ะลักษณะนี้ก็คือบ่ไว้ใจบอสนก
ค่ะ
พี่น้องเอ้ยคันเพิ่นก็ยังว่าลูกเต้าลูกเพิ่นแหมเออเพิ่นถือเลี้ยงเป็นลูกเป็นเต้าเด้ก็เบิ่งแต่ว่าเพิ่นไปเอาเพิ่นบอกว่าเบิ่งแต่มื้อแรกที่ผมไปเอาลูกมาเพิ่นว่า
อืม น้องบ่มีเงิน อั่น ว่าแน่ลูกบ่มีเงินจักบาทบ่ถือเงินมาจักบาทผมนี่มีแต่ช่วยหาช่วยผลักดันให้
เออบ่ อา ค่ะ แล้วมื้อใดได้น้อย เวลาออกหน้าเวทีมื้อใดได้น้อยก็เอาเห็นบ่คะพี่น้อง
ค่ะ
สังเกตเบิ่งได้ เวลาบอสนกเพิ่นรับรับรับเงินกับลูกเพิ่นยัดใส่ถุงน้องหมดเลยเด้พี่น้อง ยัดใส่ย้านลูกบ่ได้ย้านลูกบ่มีย้านลูกบ่ได้พี่น้อง
แม่น เพิ่นอธิบาย ให้ลูก แต่ถ้ายามใดเพิ่นออกมาผู้เดียวเพิ่นก็เอาให้เพิ่น เพราะมันเป็นของเพิ่น
แม่น
แต่คันมื้อใดที่กับน้องอะ
แม่น
ให้น้องซุบาท ค่ะ แล้วก็มีหลายๆอย่างแบบโทรมาคอยกรอกหัวคนในครอบครัวสิเป็นญาเป็นญาติพี่น้องว่าแบบ
มา อ่ามาป่วน มาปั่นค่ะ
เรื่องเงิน แล้วเพิ่นก็เกิดความบ่สบายใจในครอบครัวนะคะพี่น้อง
มันมันเป็นธรรมดาสาวเนยค่ะ มันมันเป็นยายศรียายศรีก็ต้องออกมาอธิบายหรือออกมาคันมาลักษณะนี้เราก็ต้องออกมาแก้ข่าวหรือบ่แก้ข่าวก็ออกมาชี้แจง
อืม
แก้ข่าวว่ามันบ่เป็นจั่งซั้นเด้อมันเป็นจั่งซี้เงินทุกบาทข่อยต้องเก็บให้ลูกข่อยเพิ่นเว้าชัดเจนแรงสาวเนย
แม่น ค่ะ เดือดเพิ่นว่าแฟนคลับบางคนอยากมีบทบาทจัดแจงชีวิตผู้อื่น
เดือด อืมแม่น
บางคนนะคะไม่ใช่ทุกคน
ค่ะ
จัดแจงชีวิต เห็นเงินแล้วเป็นบ้าเป็นไปทั่วเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่นแต่ว่าอย่าง
อืมเงินมันอืม
อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่บอสนกก็ว่า ผมมีทุกมื้อนี้ญ้อน เอฟ ซี เพิ่นก็ขอบคุณพร้อม
แม่น
ญ้อน เอฟ ซี คนที่ฮักคนที่หวังดีค่ะ แต่มีแค่บางคนเท่านั้นค่ะ ที่เขามาป่วนจั่งซี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากได้หยังแล้วเพิ่นมีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่นค่ะ บ้านรถ
บ้านรถบี
ที
เอ็ม
่เออ
ก็สองคันเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเลยมื้อนี้เพิ่นสูนแรงพี่น้อง
เพิ่นว่า ข้อยมีซุอย่าง
อา
แล้วบัดนี้เห็นแบบอ๊ะอายก็คือลูกผู้หนึ่งบ่แม่นลูกจ้างข้อยบ่จำเป็นต้องจ้างบ่จำเป็นต้องหยังทุกอย่างข้อยให้ลูกข้อยหมดซุบาทเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ แม่นค่ะ
อืม
นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งดู
เป็นจั่งใดบัดนี้พี่น้องแล้วศูนย์
ชัดเจนไปหมู่เจ้าคนที่คอยป่วนคอยสร้างกระแสคอยเฮ็ดที่แบบเรื่องราวที่มันบ่เป็นเรื่องเซาซะพี่น้องมันบ่มีประโยชน์หยังเลยแหมเพราะ
อืม บ่เคยใช้จักเทื่อ
อ้ายปล่อยให้เพิ่นทำมาหากินให้เพิ่นเฮ็ดหน้าที่เหลือโตนเด็กน้อยน้องอาอายเนาะบางเทื่ออิหยังที่มันรุนแรงเด็กน้อยผู้หนึ่งรับบ่ไหวเด้พี่น้อง
ค่ะ อาจจะรับไม่ได้แต่สำห่รับบอสนกเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนให้อีหลี
ใช
จั่งล่าสุดงานกีฬาสีโรงเรียนน้องเพิ่นก็หมดว่าเป็นหมื่นสองหมื่นผู้เดียวเงินเพิ่น
สองหมื่นเลยเงินส่วนตัวจกออกให้เลยซอยเหลือเลยค่ะพี่น้อง
แม่น นี่ สิฮอดนี่วันเด็กนี่ก็มีซองมาเพิ่นก็สิเอาเงินไปสมทบไปช่วย เพิ่นใช้เงินกับของทุกอย่างบ่มีว่าเอาแบบ จั่งใดล่ะ เงินส่วนตัวน่ะ เพิ่นให้ทุกอย่างเพิ่นให้
แม่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนสู้ชีวิตมาแต่น้อยเพิ่นเป็นคนหามาด้วยลำแข้งเพิ่นแต่น้อย
อืม เพิ่นก็สู้เพิ่นว่าแฟนคลับ
เออ
นี่คำนี้เว้าสามเทื่ออย่ามาเสนอจิต
อา
บ่ได้เว้าคำว่าเสนอหน้าเดะเสนอจิต
เออเสนอกิจเลยค่ะ
อย่ามาเสนอจิตก็คืออย่ามาทำเป็นรู้เรื่องทุกอย่าง เจ้าแบบ เจ้าไปอยู่นำเพิ่นติ
อา
จั่งสิรู้ว่าเพิ่นเก็บเงินจั่งใดแล้วเพิ่นเปิดบัญชีเปิดหยัง บัญชีบ่ทันเปิดเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นแยกบัญชีไปท่าน้อง
ค่ะ แม่นค่ะเพิ่นแฮ่งวางแผนอนาคตลูกสาวเพิ่นดีค่ะ
ค่ะ
ลูกเหมือนลูกในไส้ค่ะพี่น้อง บอสนกพงศกรเพิ่นเลี้ยงน้องอาอาย
ค่ะ
พี่น้องเบิ่งความที่เพิ่นดูแล take care support น้องอาอาย
แม่น
ครอบครัวน้องอาอายเพิ่นย่อมรู้ดีว่าบอสนกเพิ่นทำทุกมื้อนี้เพิ่นทำทุกอย่างดีส่ำใด เพราะว่าวันแรกที่น้องเขามาจนถึงทุกมื้อนี้
อืม
อ่า เป็นจั่งใดคนที่รู้ดีที่สุดก็คือครอบครัว
คนรู้ แม่นค่ะ
ใช่ไหมสาวเนย
เข้ามามื้อแรกคือว่าล่ะน้องบ่มีเงินจักบาท แต่ซุมื้อนี้ได้มีให้ย่าให้หยังได้ใช้
อา
ครอบ คนในครอบครัวได้ใช้
อืม บางส่วนเพิ่นก็เก็บไว้ให้ลูกสาวเพื่ออนาคตข้างหน้าค่ะ
แม่น อีกอย่างหนึ่งเพิ่นเว้าว่าแต่คันในอนาคต ตอนนี้น้องบ่ทันมีน้องกำลังสร้าง แต่คันมื้อใดที่น้องมีแล้ว เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ต้องจำเป็นต้องแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมาให้กับของให้วงบ้าง
อืม
เพราะว่า
ใช่
เพิ่นก็เป็นคนเป็นคนสร้างคือกัน
แม่น
มันเป็นเรื่องปกติค่ะ เรื่องพวกนี้เนาะ
บ่ว่าตั้งแต่บอสนกพ่อแม่เฮาคือกันตอนเฮาบ่มีตอนเฮาซอยเหลือตัวเองบ่ทันได้พ่อแม่เฮาก็คอย
อืม เออ
support แม่นบ่สาวเนย
แม่นค่ะ
แต่พอเมื่อหนึ่งมื้อหนึ่งที่เฮาแบบมีหน้าที่การงานที่มั่นคงเฮามีเงินเก็บแล้ว ธรรมดาที่ก็ต้องแบ่ง
ธรรมดา
พ่อแม่เฮานำ
เพิ่นก็ว่าจั่งซี้แหละเพิ่นก็เว้าถูกแล้วเราเบิ่งง่ายง่ายซะจั่งผู้อื่นเขาเป็นแบบพวกนายหน้าเป็นหยังเนาะเป็นผู้จัดการหยังเขาต้องมีแบ่งส่วนแบ่งส่วนนั้นอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
แต่เนี่ยบอสนกอะบ่เอานำอ๊ะอายจักบาทนะคะในช่วงนี้เพราะว่าน้องกำลังสร้างกำลังแปลงเจ้าของ
ค่ะ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าถ้าเมื่อน้องมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบ่แน่เพิ่นก็บอกว่าถ้าน้องมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
อาจจะแบ่งบางส่วนเพราะว่าคนก็ต้องใช้ต้องจ่ายคือกันอันนี้เพิ่น่เว้าไว้แล้วเด้อพี่น้อง
ค่ะ แม น เพิ่นเว้าแล้วบ่แม่นว่าอนาคต
อ่า
น้องดังแล้วจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นกลับมาฟังคลิปเพิ่นได้เลยในเพจ
อย่าค่ะ ย้อนมาฟังคลิปนี้ได้เลยเด้อค่ะ
นกพงศกร
เพราะว่าเพิ่นก็เว้าชัดเจนอีหลีบอสนกเว้ามื้อนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเดือดอีหลีเพิ่นบอกไว้ว่า เอาไปเฮ็ดข่าวเลยครับ ผมเดือดแฮงอืมชัดเจน
อืม เอาไปเฮ็ดข่าวเลยเดือดอีหลีมื้อนี้ศูนย์ศูนย์แรงอีหลีไผสิบ่เดือดมาว่าให้ผมเรื่องใดผมทนได้มาว่าเรื่องจั่งซี้ผมบ่ทนหมายความว่าแบบเอาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย
ค่ะ บ่บ่ เออมันเป็นเรื่องบาดใจกันอีหลีสาวเนยสำหรับเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ
ค่ะ
บอสนก เดือดแห้งสาวเนย
เดือดแรง ค่ะเราก็อยากออกมาเว้าเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งเพราะว่าบางคนบ่ได้ติดตามเพจเพิ่นบ่เห็นเดะ
เดือดแห้ง ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยอดแชร์ออกไปประมาณสี่ห้าร้อยแชร์แล้วแค่หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ากระแสร้อนแรงแน่นอนค่ะ แล้วผู้ใดมาเห็นคลิปนี้คันอยากเบิ่งฉบับเต็มสามารถเข้าไปได้ที่เพจนก
ค่ะ นกพงศกรค่ะภาษาไทยนะคะ
พงศกรค่ะ นกภาษาไทยค่ะนกแล้วก็วรรคพงศกรชื่อเพิ่นเลยนะคะ คลิปแรกเลย
ค่ะเขาไปเบิ่งได้เลยค่ะว่าเพิ่นเดือดขนาดใดค่ะ
ในมือหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนกับมาเว้าเรื่องเล่าวของบอสนกพงศกรค่ะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังนำเนาะสาวเนยค่ะ ฝากเรื่องเล่าวของบอสนกไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ